ทีมชาติไทยซึ่งเป็นเจ้าของแชมป์ฟุตบอลอาเซียนคัพ 7 สมัยค่ะ ตั้งเป้าจะคว้าแชมป์สมัยที่ 8 ให้ได้ในครั้งนี้ แต่พลพรรคช้างศึกไม่มี 3 ผู้เล่นคนสำคัญอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์ ธีรศิลป์แดงดา และธีราทรบุญมาทัน อยู่ในรายชื่อ 26 คนสุดท้ายค่ะ จากปัญหาดังกล่าวค่ะทำให้ความรับผิดชอบตกมาอยู่ที่ผู้เล่นอายุน้อยที่ต้องก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ตัวรุกวัย 22 ปี ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นนักฟุตบอลดาวรุ่งมากพรสวรรค์ลำดับต้นๆของไทยค่ะ ศุภณัฏฐ์ค่ะแจ้งเกิดกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2562 พร้อมกับสร้างสถิติกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในประวัติศาสตร์ของศึก AFC Champions League หลังยิงประตูได้ในเกมที่ปราสาทสายฟ้าพบกับปักกิ่ง FC ค่ะ ปัจจุบันค่ะเจ้าแบงค์ซึ่งค้าแข่งกับ OH Leuven ในลีกเบลเยียม กลายเป็นแข้งหลักในแนวรุกของไทยอย่างเต็มตัวค่ะ และจะเป็นคีย์ที่ทำให้ทัพช้างศึกได้ลุ้นแชมป์ Mitsubishi Electric Cup ครั้งนี้ด้วยค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN